วันนี้นะครับ พ่อบ้านสายช่างจะมาเปลี่ยน หลอดไฟ ครับ หลอดไฟนี้เป็นหลอดไฟแบบทรงกลมนะครับ หลอดเก่ามันเสียมันขาดนะครับ เราก็จะ วันนี้เราได้ไปทำการซื้อมาแล้ว ซื้อจากร้านทั่วๆไปนะครับ ตามห้างตามโฮมโปรตามอะไรพวกนี้มีขายหมดนะครับ เราซื้อมาเราก็จะมาเปลี่ยนที่หลอดตรงนี้กัน เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับ เราได้ถอดหลอดเก่าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหลอดใหม่ไปเปลี่ยนกัน นะครับ พอซื้อมานะครับ หลอดนี้นะครับ ราคาประมาณ100นิดๆนะครับ เราก็แกะเลย อ่ะโอเค พอเราแกะออกมาแล้วนะครับ เราก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ แล้วมันก็จะมีสายสองเส้นนะครับ สายสองเส้นเนี้ยเราก็เอาไปขันนะครับ ต่อใส่กับสายที่มีไว้ก็คือสายเดิม นะครับ สามารถที่จะขันเข้าไปได้เลย สายไหนก็ได้สลับกันซ้ายขวาได้ เพราะว่าไฟตรงนี้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับ เราสามารถที่จะสลับขั้วได้ นะครับ แต่ว่าก่อนอื่น พ่อบ้านแนะนำว่าให้ตัดไฟก่อนนะครับ ต้องตัดไฟเอาเบรกเกอร์ลงก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้เราได้เอาเบรกเกอร์ลงแล้ว เดี๋ยวเราไปขันใส่เลย
เชิญ
ไม่ได้เอาบันไดมา สายนี้เราก็ต่อเข้าไปเลย ต่อเข้าไปแล้วก็ขันให้เรียบร้อยครับ ขันให้แน่น ปึ๊บออกนะครับ ส่วนนี้มันจะมีแม่เหล็กติดตัวมานะ เราไม่ต้องขันน็อตก็คือเราก็สามารถที่จะแปะติดเข้าไปแบบนี้ได้เลย โอเคนะครับ จัดให้เรียบร้อยนะครับ ให้อยู่กึ่งกลาง โอเค เอาฝาปิดตัวเนี้ยซึ่งเป็นโคมบัง นะครับ ใส่เข้าไปแทนที่เดิม ปึ๊บปึ๊บ ขันเข้าไปขันเข้าไป ปึ๊บ ลำบากนิดนึงไม่ได้เอาบันไดยาวมา อึ๊บ
สาม
ปึ๊บ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนไฟเองโดยที่ไม่ต้องจ้างช่าง สุดยอด